ก็วันนี้มาอยู่กับช่องอาหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้จะมาทำเมนู ยำเห็ดเข็มทองทอดกรอบนะ แต่เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดไปทอดกันก่อนนะ ใส่แป้งทอดกรอบ เดี๋ยวมาผสมแป้งก่อน ใส่น้ำเย็นลงไปเลยนะ ค่อยๆใส่ทีละนิดนะ ใส่น้ำมันเลย ก็จะเหลืองประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปยำกันนะ ก็วันนี้ทำยำเห็ดเข็มทองทอดกรอบนะ ก็อันนี้เราทอดมาแล้วเมื่อกี้นะ เครื่องปรุงน้ำยำนะ วันนี้ขึ้นช่ายนะ มะนาว อันนี้คั้นเอาน้ำแล้วนะ แล้วก็มีพริก วันนี้ใช้สองสีนะ พริกอ่าจินดาสีแดง แล้วก็พริกขี้หนูสวน หมูสับเอาไปรวนนะ ไม่ลวกนะ เอาไปรวนนะ แล้วก็อ่ากุ้ง ข้าวโพดนะ วันนี้ใช้หอม หอมหัวใหญ่แล้วก็กระเทียมจีนนะ ก็จะมีน้ำปลามะนาว เดี๋ยวไปทำน้ำยำกันเลยนะ ทำน้ำยำกันเลยนะ ก็เนี่ยน้ำปลานะ วันนี้ใช้น้ำตาลทรายแดงนะ ไม่กินหวานนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ให้น้ำตาลละลายนิดนึงนะ ใส่ มะนาวกับน้ำตาล เอ้ยมันน้ำมะนาวกับอ่าน้ำปลานะ น้ำปลาต้องเยอะกว่าน้ำมะนาวนิดนึงนะ ก็ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วใส่พริกลงไปเลยนะ แล้วแต่ความชอบนะ ความเผ็ดนะ จะใส่ กระเทียมกับหอมหัวใหญ่ลงไปเลยนะ ใส่หมูสับลงไปเลย ใส่กุ้งลงไปเลยนะ ข้าวโพดนะ ใส่ไม่หมดนะ ใส่ ขึ้นช่ายลงไปเลยนะ สีสันก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็เราจะเอาไปใส่ที่เห็ดเข็มทองนะ ก็ตักน้ำยำราดลงไปเลยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะ กับเมนูยำเห็ดเข็มทองทอดกรอบนะ ก็คลิปนี้วันนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า จะมากับเมนูอะไรอีกนะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปนี้วันนี้ไปละ บ๊ายบาย เอาไปทำ ไปลองทำทานกันดูนะ ไปละ บ๊ายบาย